สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เปิดวาร์ปพ่อดีมพ่อของลูกซาร่า เป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตเลยล่ะค่ะสำหรับซาร่ากับทางด้านไมค์พิรัชต์ที่มีปัญหากันเรื่องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์และอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยก็คือ เรื่องของซาร่าว่าแท้จริงแล้วซาร่านั้นท้องและคลอดลูกคนที่สองแล้วจริงหรือไม่ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการขุดภาพขุดโพสต์ต่างๆ ออกมาพูดกันอย่างแพร่หลาย จนล่าสุดซาร่ามาออกรายการคุยแซ่บโชว์ได้เผยว่าท้องจริงและคลอดลูกแล้วเป็นลูกสาว ชื่อว่าน้องเอมิลี่ โดยทางซาร่าได้พูดว่า เป็นนายแบบค่ะ พ่อของน้องชื่อวาดิม ก่อนหน้านี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะปิดเรื่องนี้ แต่เพราะว่าซาร่ากับไมค์กำลังมีปัญหาการเรื่องของหมายศาลซาร่าเลยไม่แน่ใจกลัวแล้ว ว่าจะมีปัญหาว่าจะมากระทบกับเรื่องที่เรามีครอบครัวใหม่ เลยไม่มั่นใจว่าจะออกมาพูดได้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้เราก็จะเปิดวาร์ปวาดิมพ่อของลูกคนที่สองของซาร่าให้ทุกคนได้ชมกัน โดยวาดิมนั้นเป็นนายแบบชาวรัสเซีย ซึ่งมีงานถ่ายแบบติดต่อเข้ามามากมายเลยทีเดียว ที่สำคัญหล่อมากๆ หุ่นดีเป๊ะปังสุดๆ มีผู้ติดตามใน IG เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ แล้วถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อปีที่แล้วยังมีภาพของซาร่ากับวาดิม ที่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก ซึ่งภาพนั้นไม่ได้มาจากการแอบถ่ายแต่อย่างใดแต่เป็นภาพที่ทางวาดิมนั้น เป็นคนลงเองใน IG Story ทั้งสองคนดูสนิทกันมากๆ มีช็อตหวานๆ ออกมาเพียบเลยทีเดียวละค่ะ